ติดตามได้ใน ที เอ็น เอ็น ข่าวดึกคืนนี้ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที
ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย บัวหลวง M-Banking สมัครวันนี้รับโค้ดส่วนลดช้อปปี้ถึง สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ ค่ำคืนวันอังคารนะคะที่ สิบสอง พฤษภาคมค่ะ ตามติดประเด็นเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศไปพร้อมๆกัน ค่ำคืนนี้อยู่กับคุณณทิพย์รดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
ค่ะแน่นอนนะคะลุ้นเกี่ยวกับเรื่องของทิศทางเศรษฐกิจที่จะฟื้นตัวนะคะหลังจากที่ผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์ในหลากหลายประเทศในขณะเดียวกันก็ลุ้นด้วยว่าการปล่อยมาตรการล็อกดาวน์ออกมาแล้วแต่ละประเทศนั้นจะมีผู้ติดเชื้อในระลอกใหม่รอบที่สองหรือไม่นะคะซึ่งก็จะสะท้อนให้เห็นค่ะใจกลางเมืองอย่างกรุงโซลเนี่ยนะคะมีหลายพื้นที่ที่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นวันนี้มีการรายงานกว่า
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด รายนะคะส่วนทางด้านของเยอรมนีเรียกร้องกันตั้งแต่ เก้า พฤษภาคมอ้าวปลดล็อกให้ปรากฏว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อนี่เพิ่มขึ้นหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะคะดังนั้นภาพนี้ก็ยังเป็นปัจจัยเสี่ยงต่อเศรษฐกิจอยู่อืม
อืม ค่ะ อ่าต้องบอกว่าในเรื่องของการปลดล็อกหรือว่าคลายการป้องกันการโควิด สิบเก้า นี้นะคะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องติดตามค่ะ เพราะอย่างที่บอกไปอย่างเกาหลีเนี่ย
อืม
เขาเดินทางไปที่อินเทวอนไปแค่หนึ่งคน
ค่ะ
แต่ว่าทำให้เกิดการระบาดเนี่ยประมาณสักเก้าสิบ
อ๋อ ค่ะ
คน อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่บ้านเราต้องศึกษาอย่างรอบคอบเลยนะคะ ซึ่งทางด้านของสบคเขาบอกว่าเรื่องนี้จะต้องนำมาเป็นพิจารณาหนึ่งในประเด็นที่เราจะมีการคลายล็อกดาวน์ในระยะที่สองกันด้วยค่ะ
ค่ะซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีของเรานะคะลุงตู่คุณประยุทธ์เนี่ยนะคะพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะคะท่านก็ระบุเขาบอกว่าอะไรที่เปิดไปแล้วแต่จะปิดก็สามารถทำได้นะอ่ะเนี่ยก็เป็นประเด็นหนึ่งนะคะที่ติดตามกันส่วนทางด้านอีกหนึ่งประเด็นที่เข้ามาเป็นวาระในช่วงเวลานี้นั่นก็คือเรื่องของสงครามการค้าละค่ะหลังจากที่หลากหลายประเทศนะคะมุ่งเป้าไปเรื่องของการจำกัดการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาแต่ทางด้านของสหรัฐอเมริกาดูเหมือนว่าเอาไม่อยู่นะคะถึงขนาดมีข้อพิพาทระหว่างนายโดนัลด์ทรัมป์กับผู้สื่อข่าวนะคะที่มีเชื้อสายจีนถึงวิวาทะที่ระบุบอกว่าอ้าวทำไมอ่ะตัวเลขผู้ติดเชื้อตั้งเยอะแล้วทำไมยังต้องสุ่มตรวจอีกนะคะประเด็นดังกล่าวนี้ทำให้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์หัวร้อนเลยทีเดียวนะคะก็เป็นประเด็นที่เปลี่ยนเป้าไปเรื่องของสงครามการค้าพอจุดประเด็นนี้ขึ้นมาทางด้านของจีนก็พยายามทำตามข้อตกลงที่ว่าเอาไว้แล้วค่ะล่าสุดวันนี้นะคะมีการรายงานว่าประกาศยกเว้นภาษีสินค้านำเข้ากว่า
อืม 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 ค่ะ
เจ็ดสิบเก้า รายการจากสหรัฐนะคะรวมไปถึงสินค้าประเภทแร่หายากด้วยล่ะค่ะโดยทางด้านของกระทรวงการคลังของจีนเปิดเผยรายชื่อสินค้าของสหรัฐจำนวน เจ็ดสิบเก้า รายการที่ได้รับการยกเว้นภาษีนำเข้าเป็นระยะเวลา หนึ่ง ปีซึ่งสินค้าเหล่านี้นะคะจะรวมไปถึงแร่หายากตามมาตรการยกเว้นภาษีรอบที่สองจะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ สิบเก้า พฤษภาคมสิ้นสุดกันนะคะในวันที่ สิบแปด พฤษภาคมปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือปีนี้จนถึงปีหน้า ถือเป็นความเคลื่อนไหวหลังจากที่ได้ลงนามข้อตกลงการค้าเฟสแรกเมื่อเดือนมกราคมนะคะ ซึ่งนับตั้งแต่นั้นจีนก็มีการยกเว้นภาษีนำเข้าหลายรายการอย่างเช่นเนื้อหมูถั่วเหลืองภายใต้ข้อตกลงเฟสแรกที่ลงนามกันเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา จีนจะต้องมีการซื้อสินค้าหลังจากนี้อีกสองปีข้างหน้าอย่างน้อย สองแสน ล้านดอลลาร์สหรัฐ รวมถึงสินค้าเกษตรมูลค่ากว่า สามจุดสอง หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งก็คาดว่าจะช่วยทำให้สหรัฐนั้นมียอดขาดดุลการค้ากับจีนลดลง มุ่งมั่นในเรื่องของการเปิดเสรีภาคบริการด้านการเงิน แก้ปัญหาในเรื่องของการบังคับถ่ายโอนเทคโนโลยีและการปั่นค่าเงินเพื่อหนุนการส่งออกด้วย ซึ่งล่าสุดก็มีกระแสบอกว่าจีนอยากจะขออลุ่มอล่วยบ้างนะคะแต่ทางด้านของท่านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์บอกว่าไม่สนใจยืนยันทำตามเดิมอืม
อืม ค่ะ อืม คือต้องบอกว่าที่เขายืนยันจะทำตามเดิมเนี่ยเพราะคุณโดนัลด์ทรัมป์เขาปักใจเชื่อนะว่าในเรื่องของการระบาดของโควิด
ค่ะ อืม
สิบเก้า
ค่ะ
เนี่ยมาจากที่จีนเป็นสาเหตุทำให้หลายๆประเทศรวมไปถึงสหรัฐเนี่ยที่มีทั้งผู้ติดเชื้อสูงที่สุดรวมไปถึงผู้เสียชีวิตสูงที่สุดได้รับผลกระทบไปด้วยคือเขาก็ปักใจเชื่อแบบนั้นและยิ่งตอนนี้มีข่าวกันด้วยนะคะว่าสหรัฐบอกว่าระวังนะจีนจะมาแอบแฮ็กข้อมูลในการที่จะผลิตยาป้องกันไวรัสกันด้วยหรือเปล่าก็ยิ่งเป็นประเด็นที่มาสนับสนุนในเรื่องของสงครามการค้าต้องทำตามเท่านั้น
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
ขณะเดียวกันนะคะในเรื่องของไวรัสโควิด สิบเก้า แน่นอนมีผลกระทบกับหลายๆอุตสาหกรรมอย่างอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยเราก็รายงานกันเป็นประจำเลยนะคะว่าได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันไม่ใช่แค่ไตรมาสแรกหรือว่าไตรมาสที่สองเท่านั้นนะคะที่จะได้รับผลกระทบยาวตลอดทั้งปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลยล่ะค่ะที่ภาคอุตสาหกรรมยานยนต์นั้นจะได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ด้วยซึ่งวันนี้ทางด้านของ Honda นะคะกับ Toyota เขาก็มีการออกมาเปิดเผยค่ะในเรื่องของการดำเนินธุรกิจแน่นอนว่าในปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แน่นอนว่าอาจจะมีการปรับตัวลดลงนะคะจากผลกระทบในเรื่องของไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นค่ะโดยวันนี้นะคะทั้งทางด้านของ Toyota แล้วก็ Honda มีการออกมาเปิดเผยตัวเลขการดำเนินงานในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็แนวโน้มว่าทิศทางหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรกันด้วยค่ะเริ่มต้นกันที่ Toyota กันก่อนนะคะซึ่งเป็นผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ของญี่ปุ่นคาดการกำไรจากการดำเนินงานในปีงบการเงิน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งจะสิ้นสุดในเดือนมีนาคมปีหน้าค่ะจะปรับตัวลดลง เจ็ดสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ ห้าแสนล้านเยนหรือว่าประมาณ สี่จุดหก พันล้านดอลลาร์สหรัฐขณะที่ยอดขายในปีงบการเงิน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็จะปรับตัวลดลงเช่นเดียวกัน สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ แปดจุดเก้า ล้านคันและคาดว่ากำไรสุทธิในไตรมาสแรกของปีงบการเงิน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะลดลงสู่ระดับ หกจุดสามหนึ่ง หมื่นล้านเยนจากระดับ สี่จุดห้าเก้าห้า แสนล้านเยนแต่ไม่ได้เปิดเผยตัวเลขคาดการกำไรสุทธิตลอดปีงบการเงิน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะเนื่องจากเขามองว่ายังมีความไม่แน่นอนของตลาดทั่วโลกอยู่สำหรับผลประกอบการในปีงบการเงินที่ผ่านมาโตโยต้าเปิดเผยผลกำไรสุทธิในปีงบการเงิน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพิ่มขึ้นมา สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ แต่ที่ สองจุดศูนย์แปด ล้านล้านเยนแต่ว่ากำไรจากการดำเนินงานในปีงบ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะก็แตะที่ สองจุด สี่สี่ ล้านล้านเยน ส่วน Honda นะคะก็เปิดเผยงบการเงินในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปรับตัวลดลงมา ยี่สิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ สี่จุดห้าห้าเจ็ดห้า แสนล้านเยน หรือว่า สี่จุดสองสี่ พันล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ เนื่องจากในเรื่องของโควิด สิบเก้า ที่ได้ฉุดอุปสงค์ทั่วโลกชะลอตัว ทำให้บริษัทต้องระงับการผลิตบางส่วนกันด้วย
ไม่ใช่แค่อุตสาหกรรมยานยนต์นะคะ อุตสาหกรรมหลาย ๆ อุตสาหกรรมเสี่ยงที่จะล้มหายตายจากไปนะคะ
อืม
บางธุรกิจที่เคยดำเนินการได้ดี
ค่ะ
ก็อาจจะมีการประกาศภาวะล้มละลายที่เพิ่มขึ้นจากภาวะโควิด สิบเก้า ได้แล้วค่ะ อย่างตัวเลขของเรื่องของสายการบินหรือว่าธุรกิจด้านการท่องเที่ยวนะคะ
อืม
มีหลายรายเลยตอนนี้ทั่วโลกที่มีการประกาศเพื่อที่จะพิทักษ์ทรัพย์จากภาวะล้มละลาย ส่วนอีกหนึ่งสายการบินนะคะ เรียกว่าเป็นผู้ที่ผลิตเครื่องบินให้หลาย
อืม
ๆ สายการบินก็ว่าได้นะคะ
ค่ะ
อย่างทางด้านของ Boeing ค่ะระบุเลยนะคะบอกว่าปีนี้เนี่ยถือเป็นปีที่ท้าทายไม่ใช่แค่ท้าทายมันเป็นอุปสรรคครั้งใหญ่กับธุรกิจของสายการบินเลยทีเดียวหลายๆสายการบินจำเป็นที่จะต้องมีการปรับตัวนะคะโดยทางด้านของ Boeing นั้นบอกว่าปีนี้เดือนกันยายนจะเป็นเส้นตายที่ระบุว่าบริษัทไหนอยู่รอดและการเปลี่ยนแปลงโมเดลธุรกิจนั้นจะเกิดขึ้นอย่างไรบ้างล่ะค่ะโดยทางด้านของนายเดฟคอลฮูน ซี อี โอ ของบริษัท Boeing คาดการณ์สถานการณ์การใช้บริการของผู้โดยสารว่าตอนนี้เนี่ยมันยังไม่เป็นปกตินะคะอาจจะมีผู้ใช้บริการไม่ถึงหนึ่งในสี่ของผู้โดยสารตามปกติ ในเดือนกันยายนนี้ซึ่งส่งผลทำให้สายการบินต่างๆต้องมีการปรับตัวเพื่อรับมือกับผลกระทบที่เกิดขึ้นถ้ารอไปจนถึงสิ้นปีสถานการณ์ก็ไม่ได้ดีขึ้นนะคะอาจจะกลับมาสักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นสายการบินต่างๆต้องปรับตัวแล้วล่ะค่ะพร้อมกันนี้ก็มีคำตอบจากผู้สื่อข่าวนะคะที่ถามเข้ามาบอกว่าอาจจะมีผู้ให้บริการรายใหญ่ในสหรัฐถึงกับต้องเลิกกิจการเลยไหมนายคอนฮูนก็บอกว่ามีโอกาสเป็นไปได้อาจมีบางอย่างเกิดขึ้นและเห็นชัดเจนได้ในเดือนกันยายนนี้ในขณะที่โฆษกของ Boeing นะคะนายกอร์ดอนจอห์นโดรนะคะได้ออกมาแสดงความคิดเห็นของนายคอนฮูนว่าเขาพูดถึงสถานการณ์ความไม่แน่นอนทั่วไปไม่ได้เฉพาะเจาะจงถึงสายการบินใดทั้งสิ้นนะคะพูดถึงนี่ก็นึกถึงการบินไทยเลยวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่ายังไม่ได้พิจารณาอะไรเพิ่มเติมนะเกี่ยวกับแผนที่จะเข้าไปช่วยเหลือดูแลค่ะ
อืม ค่ะ อืมต้องบอกว่าการบินไทยมีกระแสหลายกระแสเลยนะคะที่จะเข้าไปดูดังนั้นต้องพิจารณากันแหละค่ะเพราะว่าในเรื่องของสายการบินถ้ามีผลกระทบคือไม่ใช่แค่บ้านเรานะ
อืม อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
มันกระทบเป็นห่วงโซ่หลายๆภาคส่วนเลยนะคะดังนั้นเวลาที่จะใช้เม็ดเงินเข้าไปโอบอุ้มกิจการอาจจะต้องพิจารณากันอย่างรอบคอบกันสักนิดนึงนะคะมาอีกหนึ่งเรื่องค่ะที่ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าสหรัฐกับจีนเนี่ยเขาจะเป็นไม้เบื่อไม้เมากันแต่ต้องยอมรับว่าทั้งสองประเทศถือว่ามีภาคการผลิตที่เติบโตทีเดียวนะคะหลายๆประเทศก็อยากจะให้ทั้งสองประเทศเนี่ยเข้าไปตั้งถิ่นฐานการดำเนินการหรือว่าการผลิตในประเทศตัวเองซึ่งอินเดียก็ถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศนั้นค่ะที่อยากจะให้สหรัฐนั้นโยกการผลิตจากจีนมาที่อินเดียกันบ้างโดยอินเดียเขาหวังด้วยนะคะว่าสหรัฐเนี่ยจะมีการโยกการผลิตไม่ว่าจะเป็นทั้งเครื่องมือทางการแพทย์อาหารหรือว่าแม้แต่เสื้อผ้าที่จะย้ายจากจีนเข้ามาที่อินเดียค่ะโดยทางด้านของรัฐบาลอินเดียนะคะเขามีการเสนอข่าวในเรื่องนี้แล้วก็มีมุมมองความคิดเห็นกันด้วยว่าอินเดียอยากจะให้สหรัฐเนี่ยย้ายฐานการผลิตจากจีนมาที่อินเดียบ้างเพื่อเป็นการเสริมสร้างศักยภาพนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องของสินค้าอุปโภคบริโภคเครื่องนุ่มห่มหรือว่าแม้แต่อะไหล่อะไหล่รถยนต์ที่รวมกันเนี่ยมากถึงห้าร้อยห้าสิบรายการสินค้าค่ะโดยรัฐบาลอินเดียนะคะเขาเสนอให้บริษัทสหรัฐที่มีฐานการผลิตในประเทศจีนมากกว่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
หนึ่งพัน รายย้ายฐานการผลิตออกนอกประเทศจีนด้วยหลังได้รับผลกระทบจากห่วงโซ่อุปทานที่หยุดชะงักไปจนถึงขั้นสินค้าบางชนิดขาดตลาดโดยอินเดียนะคะเขาบอกว่าจะให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีในกลุ่มอุตสาหกรรมที่เน้นหนักๆกันเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งเครื่องมือทางการแพทย์การแปรรูปอาหารเสื้อผ้าเครื่องนุ่มห่มอะไหล่รถยนต์รวมกันแล้วเนี่ยบอกว่าจะให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีประมาณห้าร้อยห้าสิบรายการสินค้าค่ะซึ่งอินเดียเขาก็หวังว่าสหรัฐบางบริษัทจะย้ายฐานการผลิตมาที่อินเดียโดยจริงๆเลยนะคะโดยตัวแทนของรัฐบาลเนี่ยเขาก็มีการไปพูดคุยกันบ้างแล้วบริษัทยักษ์ใหญ่ผู้ผลิตเครื่องมือทางการแพทย์ที่ได้ไปคุยกันก็อย่างเช่น Medtronic ค่ะหรือว่า Abbott Laboratory นะคะซึ่งทั้งสองบริษัทเนี่ยก็มีฐานการผลิตในอินเดียแล้วบางส่วนสอดคล้องกับการหารือเมื่อปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมาค่ะที่ทางด้านของรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐเขาระบุว่าตอนนี้สหรัฐได้พูดคุยกับอินเดียแล้วแต่ว่าไม่ใช่มีแค่อินเดียที่เขาไปพูดคุยนะคะก็มีทั้งออสเตรเลียญี่ปุ่นเวียดนามนิวซีแลนด์เกาหลีใต้เพื่อที่จะหารือถึงความเป็นไปได้ในการจัดเรื่องของห่วงโซ่การผลิตใหม่ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ประเภทนี้เกิดขึ้นซ้ำอีกคือจะไม่ให้ห่วงโซ่หยุดชะงักกันไปอีก
ค่ะ อ่านะคะ ถือว่ากระแส globalization หรือว่าโลกาภิวัตน์ที่ก่อนหน้านี้พยายามหาหลาย ๆประเทศที่มีต้นทุนการผลิตต่ำอย่างทางด้านของจีนเนี่ยก็เคลื่อนย้ายการผลิตไปที่นั่น
อืม
แล้วก็มีการขนส่งต่าง ๆ เนี่ยนะคะ อาจจะหายไปกลายเป็น deglobalize นะคะ แล้วก็หันมามองในเรื่องของภูมิภาคมากยิ่งขึ้นนะคะ
อืม ค่ะ
เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ค่ะ นอกเหนือจากนี้แล้วกระแสของ work from home เองนะคะ หรือว่าแนวโน้มของการใช้พื้นที่ในการที่จะทำงานที่บ้านในอนาคตเพิ่มขึ้น มันจะส่งผลทำให้ธุรกิจประเภท Search Engine นั้น มีความนิยมเพิ่มขึ้นด้วย และตลาดหุ้นในช่วงที่ผ่านมามีหนึ่งตลาดที่น่าสนใจค่ะ จะเป็นอย่างไรช่วงหน้ากลับมาหาคำตอบกันค่ะ
ถ้าอยากสะสมคะแนนแลกตั๋วบินฟรี ก็ต้องใช้จ่ายผ่านบัตร อ่ะ ใช้ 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 ใช้อีก ใช้ เร็วอีก ใช้ต่อ เร็วอีกเร็วเร็วเร็วอีก คะแนนไม่ถึงก็แลกตั๋วไม่ได้ ลองบัตรเครดิตแอร์เอเชียธนาคารกรุงเทพแค่ใช้จ่ายประจำวันก็รับ Big Point รัวๆ มีเท่าไหร่ก็ใช้แทนเงินจ่ายค่าตั๋วได้ ยิ่งใช้บัตรที่แอร์เอเชียรับ Big Point สูงสุด สิบ เท่า ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บัตรเครดิตแอร์เอเชียธนาคารกรุงเทพบัตรสำหรับคนชอบบิน
การเงินธนาคารก้าวเข้าสู่ปีที่ สามสิบเก้า ด้วย Financial Media Platform ผนึกข้อมูลเชิงลึกแบบ โอ ทู โอ ครบทุกมิติเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนและเทคโนโลยี ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แอนด์แบงกิ้ง ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ที่นี่ที่เดียววารสารการเงินธนาคารนำเสนอข่าวสารการเงิน ครอบคลุมทั้งตลาดเงินตลาดทุน ที่นักธุรกิจและนักลงทุนให้ความไว้วางใจ สมัครสมาชิกโทร ศูนย์ สอง หก เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง หก ต่อ หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ และ หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย เมืองไทยประกันชีวิต
ต้องบอกว่าในยุคโควิด สิบเก้า ระบาดแบบนี้นะคะ
ค่ะ
หลายๆคนหลายๆประเทศเนี่ยเลือกที่จะทำงานอยู่บ้านหรือว่า work from home แต่จริงๆแล้ว
อืม
work from home เนี่ยก็ถือว่าเป็นการกำเนิดใหม่ของการลงทุนเลยนะคะ
ค่ะ
ตลาดหุ้นอะไรหรือว่าแม้แต่ตัวไหนที่จะเข้ามาสนับสนุนในเรื่องนี้กันได้บ้างค่ะ เดี๋ยววันนี้พูดคุยกันนะคะ กับคุณรัศลันธนภัยสารกิจ ผู้อำนวยการหัวหน้าฝ่าย Global Investing จากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณเอิร์ธค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณธันคุณหญิงคุณผู้ชมครับ
ค่ะ เห็นมีการวิเคราะห์ออกมานะคะ ถึงแนวโน้มของธุรกิจที่ได้รับประโยชน์ของ
ครับผม
work from home อย่างทางด้านของ Search Engine เองเนี่ย
ครับผม
เราประเมินยังไงคะ อยากจะให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพด้วย เพราะว่าอยู่บ้านบางทีก็ทำแต่งานเอ๊ะทำไม
อืม
Search Engine ถึงเกี่ยวข้องด้วยอะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ จริงๆก่อนที่จะไปลงในแง่ของรายธุรกิจ
ค่ะ
Search Engine นะครับ ผมอยากจะเล่านิดนึงเกริ่นนิดนึงนะครับว่า ในแง่ของภาพตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยนะครับ ช่วงช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ถือว่าปรับตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะครับ
ค่ะ
และจริงๆแล้วถ้าเราไปดูดัชนี NASDAQ ที่เป็นดัชนีที่อิงหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนะครับ ซึ่งจริงๆก็จะเกี่ยวข้องกับหุ้นที่เราจะคุยถึงในเรื่องของ Search Engine ด้วยเนี่ย จากต้นปีมาเนี้ยก็อยากจะเรียนว่าดัชนี
ค่ะ
NASDAQ เนี่ยตอนนี้เป็นบวกแล้วนะครับ year to date เนี่ยขึ้นมาตอนนี้อยู่ประมาณบวกสัก
อื ม
สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งซึ่งแปลว่าอะไรแปลว่าหุ้นที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีเนี่ย ได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิด สิบเก้า เนี่ยค่อนข้างน้อยหรือจริงๆแล้วอาจจะในบางบริษัทเองอาจจะได้ผลบวกด้วยซ้ำนะครับ ทีนี้เองเนี่ยถ้าเรามาลงในรายภาพของ sector เนี่ยในธุรกิจของ Search Engine ที่ทางคุณแพงปหญิงเกริ่นไว้นะครับ ก็อยากจะเรียนว่าบริษัทเนี่ยที่มีส่วนแบ่งการตลาดเป็นอันดับหนึ่งในธุรกิจ Search Engine ของโลกผมคิดว่าคุณแพงหญิงจะเดาได้นะว่าบริษัทไหนเราใช้กันอยู่ทุกวันนะครับก็คือ Alphabet หรือว่า Google นั่นเองนะครับ
ค่ะ
ส่วนแบ่งการตลาดของเขาเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของทั้งโลกนะครับ บริษัทอันดับที่สองนะครับที่เป็นส่วนแบ่งอันนี้ผมคิดว่าทุกคนอาจจะไม่คุ้นนะแต่ว่าน่าจะมีบางคนที่เคยใช้บ้างก็คือ
ค่ะ
Search Engine ชื่อว่า Bing Bing เนี่ยเจ้าของเนี่ยของ Search Engine ตัวนี้ครับถ้าเอ่ยชื่อไปทุกคนอ๋อแน่นอนก็คือ Microsoft ครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
จริงๆ Bing เนี่ยเป็นของ
อ๋อ
Microsoft ซึ่งจริงๆก็ถือว่าดังพอสมควรแต่ว่าส่วนแบ่งการตลาดเขาอยู่ประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ ของทั้งโลกนะครับอันดับที่สามเนี่ยก็คือไป่ตู้นะครับ บี เอ ไอ ดี ยู ไป่ตู้เนี่ยจริงๆเป็นบริษัทจีนแต่ว่าจดทะเบียนอยู่ในตลาดหุ้นสหรัฐเหมือนกันในรูปแบบของ American Depository Receipt นะครับหรือว่า เอ ดี อาร์ จริงๆมันก็คือคือเหมือนกับเป็นหุ้นที่จดในอีกตลาดหนึ่งประมาณนั้นนะครับซึ่งไป่ตู้เองเนี่ยส่วนแบ่งการตลาดทั้งโลกในแง่ของธุรกิจ Search Engine เขาเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆแต่ว่าจุดที่น่าสนใจคือถ้าเรามองในภาพของเฉพาะในประเทศจีนเอง ต้องบอกว่าไป่ตู้เนี่ยส่วนแบ่งการตลาดเรื่องของ Search Engine ในจีนเนี่ยอยู่ถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือพูดง่ายๆเขาเป็นเจ้าตลาดในจีน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆในภาพวันนี้เองเนี่ยผมก็เลยอยากจะมาแนะนำสองตัวให้รู้จักกันแล้วก็เผื่อถ้าใครอยากจะหาโอกาสในการลงทุนผมคิดว่า
อืม ค่ะ
Google เนี่ยทุกคนรู้จักอยู่ละเพราะว่าเป็นเบอร์หนึ่งของโลกนะครับแต่ว่าถ้าใครอยากจะดูในบริษัทเทคโนโลยีที่เติบโตไปพร้อมกับเศรษฐกิจเศรษฐกิจจีนเนี่ยครับขออภัยก็ก็คือมีตัวไป่ตู้เนี่ยครับที่ผมว่าก็เป็นอะไรที่ที่น่าสนใจนะครับ
อืม ค่ะ เรามองความน่าสนใจของตัวนี้ยังไงเหรอคะ ราคาเป้าหมายเป็นยังไงกันบ้าง ส่วนในเรื่องของการเติบโตที่ล้อไปกับเศรษฐกิจแน่นอนว่าหลังจากนี้มันจะไม่มีความเสี่ยงด้วยใช่ไหมคะ
จริงๆก็ความเสี่ยงผมคิดว่ามีอยู่ในแง่ของการลงทุนก็จะมีความเสี่ยงอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเรามองประเมินในเรื่องของธุรกิจอย่างที่ผมเรียนว่าธุรกิจในกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยนะครับก็ต้องเรียนว่าได้รับผลกระทบเนี่ยจากเรื่อง
ค่ะ
วิกฤตครั้งนี้เนี่ยค่อนข้างน้อยว่าการที่คนอยู่บ้านเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาอาจจะได้ผลประโยชน์ด้วยประโยชน์ด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าคนเองกลายเป็นว่าใช้อินเทอร์เน็ตมากขึ้นเข้าไป search หาข้อมูลเพิ่มขึ้นนะครับคือพูดได้ง่ายอยู่บนโลกออนไลน์เพิ่มขึ้นนะซึ่งบริษัทเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยเขาหารายได้จากตรงนี้นะครับทีนี้มาลงในแง่
อืม ค่ะ
business model ผมแตะนิดนึงแล้วกันว่าอย่างตัวของ Alphabet หรือว่า Google เองนะครับต้องเรียนว่ารายได้เขาเนี่ยเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมาจากการโฆษณาแต่ใน breakdown เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยต้องบอกว่าเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมาจากรายได้บนเว็บไซต์ Google อีก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากการขายแอปพลิเคชันบน Google Play ที่ทุกคนรู้จักดี Google Map ที่เราใช้เวลาเราขับรถอย่างเงี้ยนะครับอีก สิบเปอร์เซ็นต์ มาจาก YouTube อ่า
ค่ะ
นอกส่วนที่เหลือประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ยมาจากธุรกิจคลาวด์ซึ่งเป็นแบบโอ้โหถ้าเราไปดูงบของเขา Google ที่ประกาศมาเนี่ยธุรกิจคลาวด์เนี่ยเติบโตได้ค่อนข้างดีเลยรายได้ก็พุ่งโอ้โห ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเนี่ยที่ผมเปรียบเทียบกับไป่ตู้นะครับ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของเขามาจากรายได้ที่เป็นการตลาดออนไลน์เนี่ยแหละนะครับก็คือเป็นเรื่องของการ การให้บริการเว็บไซต์ที่ชื่อว่าไป่ตู้ ดอท คอม เนี่ยนะครับทุกคนน่าจะเคยได้ยินส่วนที่เหลือ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมาจากรายได้บริษัทลูกก็คือเป็นธุรกิจคลาวด์เหมือนกันนะครับชื่อว่าไป่ตู้คลาวด์นะครับแล้วก็มีอีกบริษัทหนึ่งที่เป็นหลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อนะครับชื่อ
ค่ะ
ไอ คิว อี นะครับบริษัท ไอ คิว อี เนี่ยก็จดทะเบียนอยู่ในตลาดหุ้นสหรัฐเหมือนกันนะครับแต่เป็นบริษัทจีนนะครับที่เป็น วิดีโอสตรีมมิ่งนะครับที่ให้คล้ายๆกับ Netflix อย่างเงี้ยครับแต่ว่าเป็นบริษัทลูกของไป่ตู้อีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นในแง่ภาพ business model ของสองตัวนี้ผมคิดว่ามีความคล้ายคลึงกันแต่ว่าอาจจะต่างกันในรายละเอียดคือถ้าใครชอบมองในแง่ของการเติบโตไปกับเศรษฐกิจสหรัฐและก็ในภาพทั่วโลกเนี่ยผมคิดว่าตัวของ Google หรือว่า Alphabet เนี่ยน่าจะตอบโจทย์กว่าแต่ถ้าใครมองในเรื่องของการลงทุนเชื่อว่าจะเติบโตไปได้ในกับภาพของเศรษฐกิจจีนเองเนี่ยผมคิดว่าตัวไป่ตู้เองก็เป็นอะไรที่ผมคิดว่ามีมีโอกาสเติบโตที่น่าสนใจเพราะเพราะในเชิงของ valuation เองอะครับถ้าเราประเมินในเรื่องของ พี อี เนี่ยตัว Google เองเนี่ย พี อี สำหรับปีนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างสูงผมผมพูดถึงปีหน้าแล้วกันว่าปีนี้มันไม่ปกตินะปีหน้าเองเนี่ยในใน
ค่ะ
Bloomberg Consensus เองเนี่ยตัวเลข valuation อยู่ที่ ยี่สิบสี่ เท่าส่วนตัวของไป่ตู้เนี่ย พี อี ใน Bloomberg เนี่ยให้อยู่ประมาณสัก สิบสอง เท่า วันนี้ก็จะเห็นว่าตัวของ valuation เองไปตู้เนี่ยราคาหุ้นถือว่าค่อนข้างถูกเลย
อืมค่ะ
ถ้าเทียบกับตัวของ Google นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าตรงนั้นมันก็ตามมาด้วยขนาดของไซส์ที่มันแตกต่างกันนะครับ
ค่ะอ่ะนะคะ พอเห็นภาพตัวหุ้นเป้าหมายที่น่าสนใจแล้ว ทางเลือกการลงทุนอื่นๆแล้วคะ
ครับ
คุณเอิร์ธมีคำแนะนำตรงนี้ที่เหลือระยะเวลาอีกสักประมาณนาทีครึ่งยังไงบ้างคะ
ได้ครับก็อยากจะเรียนอย่างนี้ว่าจริงๆในรายงานของทางทีม
ค่ะ
บี เอส Global Investing เนี่ยทางผมเองก็ได้มีปรับเพิ่มในส่วนของรายงานตรงนี้เพิ่มขึ้นไปในรายงานเหมือนกันถ้าทางที่เป็นลูกค้าเนี่ยก็จะได้รับข้อมูลตรงนี้ก็คือว่าเรามีแอดตารางที่เป็น Major อี ที เอฟ ทั่วโลกแหละความหมายก็คือว่าถ้าใครที่อยากลงทุนใน
ค่ะ
สินทรัพย์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นหุ้นทั่วโลกทองคำน้ำมันหรือว่าตราสารหนี้หรือว่า REIT เนี่ยแต่ว่าไม่รู้จะไปลงประเทศไหนเนี่ยแต่ว่าอยากจะลงในภาพของโอ้โหลงเป็นสินทรัพย์แบบทั่วโลกเลยเนี่ยแล้วก็มี
อืม
อี ที เอฟ อย่างเช่นผมยกตัวอย่างอย่างทองคำเนี่ยครับมันก็จะมี อี ที เอฟ ที่ชื่อว่า จี แอล ดี ซึ่งเป็น
ค่ะ
จี แอล ดี เนี่ยจดทะเบียนอยู่ในตลาดหุ้นสหรัฐนะครับแล้วก็ผลตอบแทนจากต้นปีเนี่ยอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือเราเห็นว่าปีนี้ทองเนี่ยขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะครับหรือว่าจะเป็นตัวของ อี ที เอฟ ที่อิงกับหุ้นโลกนะครับชื่อว่า เอ ซี ดับเบิลยู ไอ นะครับก็จะอิงกับดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ World เอาเอา country เลยทั่วโลกนะครับซึ่งผลตอบแทนจากต้นปีจะเห็นว่าจะสวนทางกับทองนะลบอยู่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ จากต้นปีอย่างนี้อย่างนี้เป็นต้นหรือว่าจะเป็นตัวของ REIT นะครับก็จะมีตัว อี ที เอฟ ที่ชื่อว่า อาร์ อี อี ที นะครับที่อิงกับ Global REIT จากต้นปีเนี่ยโอ้โหลบมา ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ก็ลบคือหลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะตรงนี้อาจจะเป็นโอกาสหรือเปล่าก็อาจจะไปดูตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วในแง่ของการกระจายความเสี่ยงการลงทุนเนี่ยครับเราก็มีทางเลือก ในการลงทุนใน อี ที เอฟ ผ่านในตลาดหุ้นต่างประเทศหรือว่าในตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยในหลายๆตัวที่สามารถให้นักลงทุนเนี่ยเลือกที่จะเข้าไปลงทุนได้ตรงนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะได้เลยค่ะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
ได้ครับขอบพระคุณมากนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
อ่ะ ต้องบอกว่าในวิกฤตยังมีโอกาสในเรื่องของการลงทุนที่ตอนนี้อาจจะยังคงผันผวนอยู่
อืมค่ะ
แต่ถ้าเราเลือกมองหาดีๆ ก็จะได้หุ้นเด่นๆ
อืม
ที่จะสามารถตอบโจทย์เราได้ถึงในอนาคตเลยค่ะ
ใช่ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาอัปเดตข่าวสารในต่างประเทศ แล้วก็ช่องทางในการช่วยเหลือผู้ประกอบการในช่วงภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า กันค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
ของเนี่ยซื้อแค่เท่าที่ใช้ก็พอไหม
ก็ซื้อเผื่อไว้ไงฝนตกน้ำท่วมแก๊สหมดพี่อดตายนะ เจ็บหน้าอกอีกแล้วเหรอ หรือเป็นโรคหัวใจหรือมะเร็ง
ห้ามทิ้งกันนะเพราะตอนแก่พี่จะรวยมาก
การเงินธนาคารก้าวเข้าสู่ปีที่ สามสิบเก้า ด้วย Financial Media Platform ผนึกข้อมูลเชิงลึกแบบ โอ ทู โอ ครบทุกมิติเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนและเทคโนโลยี ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แอนด์แบงกิ้ง ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ที่นี่ที่เดียว
Elite Health คุ้มครองสูงสุด ยี่สิบถึงหนึ่งร้อย ล้านบาท อยากไปรักษาที่ไหน ก็ติ๊กครับ คุ้มครองการรักษามะเร็ง ติ๊กครับ เจอโรคไหน ก็ติ๊กครับ ไม่ต้องสำรองจ่าย คุ้ม ติ๊กเลยครับ Elite Health จากเมืองไทยประกันชีวิต
ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน
ดูหุ้นไทยกันต่อเลยนะคะ
ค่ะ
วันนี้ต้องบอกว่าปรับตัวบวกขึ้นจากเมื่อวานนี้ค่ะหลังจากที่มีข่าวดีอาจจะมีการผ่อนคลายการล็อกดาวน์ค่ะขณะเดียวกันทิศทางของราคาน้ำมันก็ทำให้ตลาดหุ้นวันนี้ปรับบวกขึ้นมาได้ค่ะ
อ่าค่ะ
วันนี้ตลาดหุ้นไทยปิดกันไป หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้าจุดหกเก้า จุดนะคะ อีกนิดนึงจะ หนึ่งพันสามร้อย จุดแล้วแต่ว่ายังไปไม่ไหวเดี๋ยวพรุ่งนี้ลุ้นกันจะไปต่อกันได้หรือเปล่าค่ะ
ค่ะ
วันนี้เพิ่มขึ้นมา สิบสองจุดสามเก้า จุดนะคะ มูลค่าการซื้อขาย ห้าหมื่นเก้าพันสามร้อยเก้าสิบสี่จุดห้าสาม ล้านบาท ทางด้านของนักวิเคราะห์มีการเปิดเผยค่ะ หุ้นไทยวันนี้ปรับตัวขึ้นดีกว่าตลาดภูมิภาค จากโมเมนตัมการคลายล็อกดาวน์นะคะขณะเดียวกันซาอุดิอาระเบียจะลดกำลังการผลิตน้ำมัน หนึ่ง ล้านบาร์เรลต่อวัน ส่งผลส่งผลราคาน้ำมันขึ้นนะคะ หนุนหุ้นในกลุ่มพลังงานวันนี้ นอกจากนี้ค่ะก็ยังคงต้องติดตามกันด้วยนะคะจำนวนของผู้ติดเชื้อไวรัสที่เพิ่มขึ้น หลังจากปลดล็อกดาวน์ทิศทางแนวโน้มจะเป็นอย่างไรค่ะ ส่วนแนวโน้มการลงทุนในวันพรุ่งนี้นะคะ นักวิเคราะห์ก็ประเมินค่ะ แนวรับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ จุด ส่วนแนวต้าน หนึ่งพันสามร้อยสิบ จุดอาจต้องไปดูกันพรุ่งนี้จะไปไหวหรือเปล่า
ค่ะแหมใช้เวลาเกือบสองอาทิตย์นะกว่าจะกลับมายืนที่เดิมที่สิ้นเดือนเมษายนนะคะ
ค่ะ
ส่วนทางด้านของบรรยากาศการซื้อขายในตลาดหุ้นโซน เอเชียนะคะต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเขามีการประกาศตัวเลขอัตราเงินเฟ้อในเดือนเมษายนจากทางด้านของจีนนะคะที่ประกาศออกมาและพลาดจากที่คาดการเอาไว้เขาคาดไว้สักประมาณ สามจุดเจ็ด ปรากฏว่าออกมาแค่ สามจุดสาม ก็ถือว่าเป็นตัวเลขเศรษฐกิจที่ค่อยไม่ค่อยสู้ดีแถมวันนี้จีนเนี่ยเหมือนประกาศสงครามการค้าย่อมๆกับออสเตรเลียนะคะเพราะว่าออสเตรเลียเนี่ยเห็นด้วยกับสหรัฐในการค้นหาที่มาของโรคโควิด
อืม
สิบเก้า หรือว่าไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะบรรยากาศก็คือว่าจีนก็เลยประกาศว่ายกเลิกการนำเข้าเนื้อวัวจากสี่บริษัทของออสเตรเลียไม่เพียงเท่านี้ยังยกเลิกการนำเข้าข้าวบาเล่นะคะจากออสเตรเลียกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยบรรยากาศก็เลยทำให้ทิศทางของการลงทุนนั้นมีการปรับตัวลดลงท่ามกลางตัวเลขการรายงานของหลายๆประเทศที่มีอัตราผู้ติดเชื้อที่เพิ่มสูงขึ้นส่วนเงินบาทนะคะวันนี้แข็งค่าในรอบสองเดือนค่ะเป็นการแข็งค่ากว่าภูมิภาคหลังจากที่มีเม็ดเงินไหลเข้า มาในตลาดพันธบัตรนะคะปิดตลาดวันนี้ สามสิบสองบาทสิบสองสตางค์พรุ่งนี้มองที่ สามสิบสองบาทห้าสตางค์ถึงยี่สิบสตางค์ค่ะ
มาดูในเรื่องของทิศทางสหรัฐกันสักนิดนึงนะคะ ตัวเลขผู้ติดเชื้อแล้วก็ผู้เสียชีวิตก็ยังคงเป็นอันดับหนึ่งของโลกกันเลยนะคะ ขณะเดียวกันก็มองว่าในเรื่องของสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนที่คลายความวิตกกังวลไปแล้วนั้น ก็อาจจะทำให้นักลงทุนสบายใจขึ้นมาสักนิดนึง แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าประเด็นจดจดจ้องจ้องเนี่ยจะไปอยู่ที่ในเรื่องของการเลือกตั้งคุณโดนัลด์ทรัมป์กันแล้วนะที่จะมีขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายน ซึ่งในเรื่องนี้บ้านเราก็บอกว่าต้องจับตาเป็นพิเศษเลยนะ เพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะเกิดสถานการณ์อะไรขึ้นหรือว่าจะมีผลต่อสงครามการค้าระหว่างจีนมากน้อยยังไงกันบ้างค่ะ
ค่ะส่วนทางด้านของยุโรปนะคะล่าสุดสายการบินอย่าง Ryanair ซึ่งเป็นสายการบินต้นทุนต่ำเนี่ยนะคะ Budget Airline ระบุบอกว่าเดี๋ยวหนึ่งกรกฎาคมเขาจะพยายามกลับมาทำ flight ให้เป็นปกติแล้วนะคะสักประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะกอบกู้สถานการณ์หลังจากที่ปิดมานานอ่ะเชื่อว่านักท่องเที่ยวหลายคนก็สนใจนะคะแต่ว่าอาจจะต้องพิจารณาหน่อยอย่างทางด้านของหลายๆพื้นที่อย่างในเซี่ยงไฮ้เนี่ยเปิดแล้วนะคะพื้นที่ท่องเที่ยวแต่ก็อาจจะต้องมีการกักตัวไงก็เลยไม่ไม่ค่อยมีใครอยากจะข้ามประเทศกันค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะเดี๋ยวต้องดูนะคะว่าทิศทางในเรื่องของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งสหรัฐกับยุโรปจะเป็นอย่างไรกันบ้างส่งผลกับตลาดหุ้นบ้านเราในวันพรุ่งนี้อย่างไรกันบ้างนะคะเดี๋ยวปิดท้ายรายการมาดูข่าวดีๆกันสักนิดนึงค่ะจากทางด้านของธนาคารกสิกรไทยที่บอกว่าตอนนี้มีสินเชื่อดอกเบี้ย
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เพื่อช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี ในการจ้างงานกันด้วยค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะทางด้านของคุณบรรทูลล่ำซำประธานกิตติคุณธนาคารกสิกรไทยก็บอกว่าตอนนี้ธนาคารกสิกรไทยนะคะมีการจัดตั้งโครงการสินเชื่อ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เพื่อรักษาคนงาน เอส เอ็ม อี เป็นเงินกู้สำหรับธุรกิจ เอส เอ็ม อี ขนาดเล็กเพื่อให้สามารถจ้างพนักงานต่อไปได้ค่ะมีอัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ช่วยเหลือพนักงานให้มีงานทำแล้วก็มีเงินเดือนเพื่อเลี้ยงดูตัวเองด้วยโดยพนักงานแต่ละคนจะได้รับเงินเดือนคนละ แปดพัน บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลา สาม เดือนธนาคารได้เตรียมวงเงินสินเชื่อสำหรับโครงการนี้ไว้ หนึ่งพัน ล้านบาทนะคะและทำให้เกิดการจ้างงานประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพัน คนต่อไปนอกจากนี้ค่ะมูลนิธิกสิกรไทยยังได้มอบเงินสนับสนุนเป็นขวัญและกำลังใจให้กับนักรบเสื้อกราวด้วยนะคะคุณหมอพยาบาล สองหมื่น คนคนละ สี่พัน บาทเป็นระยะเวลา สาม เดือนค่ะซึ่งก็จะช่วยสนับสนุนในเรื่องของกำลังใจด้วยนะคะแต่ว่าจะเริ่มกันที่ภาคใต้กันก่อนค่ะ
ค่ะ เป็นข่าวดีๆที่นำมาฝากกันนะคะพรุ่งนี้สี่ทุ่มกลับมาพบกันอีกครั้งค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่บ้านก็ปลอดภัย แต่ถ้าจำเป็นต้องออกนอกบ้าน เตรียมตัวให้พร้อม และถ้าต้องเดินทาง เลือกเช่ารถกับ Tourising เพราะรถเช่าจาก Tourising ผ่านการอบโอโซนฆ่าเชื้อ สะอาด